โยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเดียวลิจินนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม N B A ทู เค Mobile นะ วันนี้เราจะมาเล่นซีซั่นกันนะครับทุกคน รอแล้วกัน รอโหลดนะโอเคทุกคนเราเข้ามาในกันนะในสนามแล้วนะ โอเคเนี่ยสตีเวนอดัมส์ รัฐเวส ถ้าเกิดว่าเกมนี้มีสตีเวนอดัมส์สามคนเลยนะ มีของทีมเราทีมตรงข้ามแล้วก็ bench ของฝั่งตรงข้าม โอเค อู้ทำไมเกม lag จัง เกม lag มากเลยทุกคน ผมทำไงดีเนี่ย วินส์คาร์เตอร์ครับ corner for three นี้ฝั่งเราทำออกนะครับ steal เรารับไม่ได้ โอเคครับ เดนิสสโกเตอร์ มาจังหวะนี้ยังไงว่าไง ฮึฮึถ้าเกม lag ก็ขออภัยนะครับ พอดีโทรศัพท์ผมมันกาก เดี๋ยวผมจะซื้อใหม่ภายในเร็วๆนี้นะ เพื่อจะมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูนะครับ โอ้ เดวินบูเกอร์เขายิงสามแต้มแล้วเก่งเหรอ เออ เก่งครับ ผมยอมรับ Give me the screen bro Pascal โคบี้สามแต้ม สวยงาม โคบี้สามแต้ม โอเคครับ เดวินบูเกอร์เป็นฝ่ายได้เนาะ steal ไม่ได้ ให้เดนิสโกเตอร์ เดนิสว่าไง พาสคาล ป้องกัน วิดเรด เฮ้ย วิน rebound ไม่ได้เฉยทุกคน อดัม rebound ดียังหึขอใช้ ulti หน่อยแล้วกัน ไม่รู้ได้เปล่านะ เฮ้ย โอ้ไม่ได้อะไรท่านผู้ชม โคบี้ give to Vince โอเค วิ่งมาสกรีน เฮ้ย ไม่อะไรอุบวะโอเค วินส์ยิงไปเลย shot clock จะหมดแล้ว สวย อดัม เอ้า พาสคาล for three ไม่ โหแล้ววงในแม่งมีคนเดียวด้วยนะ เฮ้ยพาสคาล wide open for three from corner ไม่ ไม่ลงเฉย เฮ้ย ทุกคนมันก็ wide open นะ มันโล่งมากเลยตรงนั้นอะ ลาลีแนนส์ อุ้ย เอาไม่โดน backcourt หรอน่ะ หืมอ๋อ เพราะว่าเป็นฝ่ายเราที่โดนครับ น่าจะไม่โดน backcourt โอเค จบครึ่งแรก quarter ที่สองเลย รอโหลด โอเคทุกคนครับ มาละ โอเค มาแล้วมาแล้วเดนิสว่าไง เดนิสหืมโอ้โห วิกินทำไม you screen me like that แอนดริวเฮ้ย สวยออก ไม่มันล้มเองด้วยนะ เห็นว่าผมจะให้เวสต์บรูควิ่งไปบล็อกนะ แต่ว่า กลายเป็นว่าเขาล้มซะก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ล้มฝุ่นแถวนี้หรือเปล่านะ โอเค เฮ้ย โล่งเอ้ย จะหมุนทำไม พาสคาล เอ้าส่งอีก what the hell ชูดโคบี้ ไม่ได้ อีทำไมวงในไม่มีใครเข้าไปเลย พาสคาล ฮะ พาสคาล why you don't inside with Steven Adam สวยครับ three second violation มันคือครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม นานทีผมจะเห็นนะ ครั้งแรกอะไม่ใช่นานที ครั้งแรกเลยฮะ โอเค อาจารย์ส่งแล้ว ผมอยากเล่นแล้ว เวสต์บรูค โอ้โหแหลกแหลก สตีฟอดัม เฮ้ย อย่าให้มัน layup ได้ มัน shoot ว่ะ fadeaway ว่ะ airball ไปครับ สตีฟอดัมว่าไง โคบี้ shoot ด้านใน สวยงาม นี่ quarter นี้เราเพิ่งทำแต้มได้นะท่านผู้ชม มัน หืม โอเค เฮ้ยลาเลนันส์ What are you doing? เฮ้ยคะแนนมันตามมาแล้วทุกคน ดูโค้ชฝั่งมันดีหน้าเบี้ยวด้วย เฮ้ย โอเค มาแล้ว มาแล้ว screen screen For three corner wide open give me that green yeah Pascal สวยงามครับท่านผู้ชม assist by Vince Carter นะ โอเค เฮ้ย Larry Nance โอ้โห Pascal ไปอยู่ไหนมาเนี่ย หืม Pascal ไปอยู่ไหนมา Westbrook อ๋อ นึกว่าจะ contact dunk ไม่ได้สินะ นี่มันในเกมไม่ใช่ชีวิตจริง โอเคครับ สามสิบ วิสุดท้าย กับ shot clock อีก ยี่สิบ วิ โอเค เดี๋ยวก็โดน eight second หรอก เฮ้ย เฮ้ย วิกินส์อย่าลื่นอีกนะเพื่อน pump fake เหรอ อย่าลื่นอีกนะ จะหมุนนะ อย่าลื่นนะ เดนิสว่าไง ให้บูเกอร์ fade away for three เฮ้ย มันยิงถึงได้ไงวะ โอเคพาสคาล เวสบรูค เวสบรูค วิ่งลุยมา dunk ไปดิ โอ้โห เดนิส คิดว่า defense ดีเหรอ Defense is good นะ แต่ว่า offense better than defense อะอืม เอาพูดง่ายๆก็ก็ทีมเราก็ดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเค อู้บอล reset แล้วโอเคฮะ กดอันเดิมไม่ได้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้อาจจะมาไวไปไวนิดนึง เพราะว่าผมต้องไปทำธุระต่อละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Make the trumpets blow.